คุณจตุพรพรหมพันธ์ตั้งคำถามไปถึงรัฐบาลว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตมีเหตุผลอะไรจึงไม่ยอมแจกเป็นเงินสดทั้งที่ประชาชนได้ประโยชน์มากกว่า สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคบริโภคอื่นๆอีกมากมายทำไมจึงต้องจำกัดการใช้ทั้งที่เงินเหล่านั้นเป็นภาษีของประชาชนควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกจับจ่ายใช้สอยหรือไม่
ดังนั้นหลายคนก็คิดว่าแล้วดิจิตอลวอลเล็ตวันนี้เข้าชื่อไปแล้ว
อา
14.4 ล้านนะไม่ใช่5 ล้านนะ
อา
ตัวเลขไปไกลขนาดนั้นแล้ว
ค่ะ
แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า เรื่องนี้อาจจะตายตามเศรษฐาทวีสินไปนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย คือคนมันทุกเวลานี้นะ
ค่ะ
อืม
อย่าว่าแต่หมื่นเลย ลองไปเอาแบงค์ร้อยไปแจกคนจะต่อแถวกันยาวเหยียด
ใช่ใช่
อืม
เพราะจากความยากลำบาก
ค่ะ
เอาถึงไหนจะชิบหายกันทั้งทีประเทศก็แจกเป็นเงินสดเลย
อืม
อืม
แจกเงินสดหนึ่งคนละหมื่นเลยเอาแล้วไปใช้หนี้กันคนละ 30,000 กัน
อืมไปจ่ายอะไรก็ได้
อืม
ก็ไปจ่ายอะไรก็ได้ไป
ที่เป็นความเดือดร้อน
ใครเดือดร้อนเรื่องอะไรจะไปจ่ายไอ้นี่เดือดร้อนเรื่องหนึ่งไปบังคับให้อีกเรื่องหนึ่ง
อา อา
อืม
และอย่างที่บอกเนี่ยนะครับสเกลใหญ่กันนี้ของมูลค่า 2,000 อ่ะไม่ถึง 3,500 นะนั่งคุยกับบรรดาอีกคนทำ
ลดลงเรื่อยๆค่ะ
อืม
โคตรสเกลมันใหญ่
ค่ะ
ไม่ต้องมีค่าการตลาด
อืม
อืม
นะครับเพราะว่ามันล็อกสเปคเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับยิ่งกว่าล็อกสเปคอีกเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าเนี่ยก็คือหมายความว่าต้นทุนอยู่ที่ 2,000 บาท
ค่ะ
อืม
มีผลต่างอยู่ที่ 8,000 เป็นหนี้
อืม
อืม
30,000 ก็ถึงไหนจะชิบหายกันทักทีเนี่ยก็ให้ได้ชิมลิ้มรสได้จับแบงค์พันกัน10 ใบกันทั่วหน้ากันไป
อืม
คือถ้าให้เนี่ยนะครับก็บริสุทธิ์ใจเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าให้แบบดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับความจริงก็ไม่ได้ดิจิตอลอะไร
อืม
นะครับคูปองไปแลกของดิจิตอลอะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ชาวบ้านเขาได้เสพสุขกันบ้างเนี่ย ก็คนเดือดร้อนก็เอาไปคนละหมื่น
อืม
เออ
นับหนึ่งน้องไปเขาสิพัวพัวพัว
เออ
ใช่ไหมเอาสุขกันวันนี้ก็ชิบหายในวันหน้าก็จะเป็นที่รับรู้กัน
ค่ะ
นะครับถึงไหนก็ถึงไหนประเทศอาจจะมีสงคราม
อืม
นะครับมาจะต้องไม่ต้องใจดี <laughs> คือแบบคิดแบบไม่ต้องคิดอะไรมากถึงความชิบหายในวันข้างหน้า
ค่ะ
ก็เอากันว่านะครับถึงไหนว่ารัฐบาล
ค่ะ
ลองทำเนี่ยนะครับไปทำโพลที่ไหนวะ
อา
นะครับว่าระหว่างเงินสดกับเงินดิจิตอลเนี่ย
อืม
เอาอะไร
ชาวบ้านจะเอาไหน
อา
อืม อืม
ก็ถึงไหนนะครับก็มาปลุกความยากสร้างความนี่นะครับความยากลำบากให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับตอนร้านรวงร้านค้าตลาดอะไรเนี่ยครับเลี่ยงกันแทบสนิทกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าสร้างความอยากความหิวจนได้ที่
อืม
อืม
นะครับแล้วก็จะไปหยอดน้ำข้าวต้ม
อืม
ก็ถึงไหนก็ถึงไหนแล้ว นะครับถามพี่น้องประชาชนดิ ว่าใครต้องการเงินดิจิตอลก็เอาดิจิตอลไป
อืม
นะครับก็ไปซื้อของตามที่ว่าใครต้องการเงินสดก็เงินสดไป
อืม
แต่เรื่องนี้ก็แปลกนะไอ้บรรดาขาโพทั้งหลายเนี่ยเสือกไม่ทำประเด็นนี้
ค่ะ
จริงๆเป็นประเด็นต้องทำนะ
ระหว่างเงินสดก็
เออ
เจ้าของเงินก็มีสิทธิ์เลือก
เออ
นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนละหมื่น
อืม
แบงค์พันคนละ10 ใบ
อืม
แบงค์500คนละ20 ใบ
อืม
แบงค์ร้อยใบ
อืม
อืม
นะครับมีความสุขกันหน่อย
ค่ะ
อืม
ไอ้นี่ไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
นะครับและอย่างที่พี่นกเขาบอกมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอะไร
อืม
เพราะไอ้รายการสินค้าที่จะซื้อมันก็ซื้อตามปกติอยู่แล้ว
ใช่
เพียงแต่เงินก้อนนี้ไปซื้อในจำนวนเท่านั้น
อืม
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 นะครับในปริมาณ6 เดือนไม่ได้มีกระตุ้นอะไรเลย
ค่ะ
มากระตุ้นในพวกนี้ดิกระตุ้นในเจ้าสัว
อืม ใช่
และกระตุ้นในนะครับไอ้ส่วนแบ่งปันไอ้ส่วนที่ ไอ้ช่องว่าง 80% ที่ว่าเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
แต่อย่างที่เราพูดกันหลายวันว่า เป้าหมายประสงค์จริงๆนั้นเนี่ยไอ้นี่มันคำแรก
อ่า
คำที่สองไอ้99 ปี1,300,000 ห้องคอนโดพร้อมที่ดิน99 ปีเนี่ย ที่จะต้องเนี่ยนะครับมีการซื้อขายเป็นเงินดิจิตอลเนี่ย
อืม
อืม
มันต้องแต่งตัวดิจิตอล
ใช่
นะครับหมุนสะพัด 450,000 ล้านหรือ 500,000 ล้านเนี่ย
อืม
อืม
นะครับอยู่ในประเทศที่เป็นเงินดิจิตอลเพื่อจะรองรับเงินดิจิตอลจากฮ่องกงและสุดท้ายก็แปลงมาเป็นเงินไทย
ก็
อืม
ดิจิตอลตอนนี้ถ้าเป็นเงินดิจิตอลนะ
ค่ะ
6 เดือนไปแล้วเนี่ย บริษัท อะไร X-Spring Digital
ค่ะ
ซึ่งตามข้อมูลก็เป็นเครือข่าย ของแสนสิรินะของเศรษฐาแต่ว่าเขาก็ตอนที่เขาเป็นนายกเขาก็นั่นไปแล้ว
คืนเอาหุ้นให้ลูกค่ะ
อันนี้เป็นบริษัทที่จะดำเนินกิจกรรมในเรื่อง ของสินทรัพย์ดิจิตอล
อืม
ได้ตามกฎหมาย
อืม
แล้วก็ธนาคาร4ธนาคารดิจิตอลที่ได้รับอนุญาตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี อันหนึ่งก็ ข้อมูลว่าเป็นเครือข่ายของ CP
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของบริษัทกาวเครือข่ายของกาว
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ บริษัทอะไร นามสกุลรัชกิจประการอะไรเนี่ย อีกอันหนึ่งก็จะเป็น
อ๋อ
ของกลุ่มลงทุนไม่แน่ใจว่าจะมีเครือข่ายของไทยพาณิชย์อะไรหรือเปล่า
อ่า SCB
ไม่แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็จะมีแค่สี่ธนาคารเนี้ย
ค่ะ
มันธนาคารคนจนทั้งนั้น
<laughs> รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ที่จะทำกิจกรรมเรื่องนี้ธนาคารพาณิชย์อื่นทำไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วก็มีบริษัท XD เนี่ยไอ้ Xpring Digital นั่นแหละ
อื
ที่จะทำเรื่อง
คือ
ม
นี้ได้
มันผลประโยชน์เนี่ย มันไปซ่อนเอาคำที่สองคำแรกนี่ก็ใหญ่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คำแรก 80% ของมูลค่านี้ แต่คำที่สองนี่มันใหญ่กว่าไอ้นั่น4
อืม
ล้านล้าน
อืม
ค่ะ
คำสามที่บอกก็คือบ่อนเนี่ย
อ่า
อืม
คำสี่ก็คือแลนบริดจ์ 300,000 ไร่99
ค่ะ
ปีเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นยิ่งกว่าเป็น10 ล้านล้านนะ
โอ้นั่นเกินเยอะเกินกว่านั้น
เกิน 10 ล้านล้านนะ
ใช่ใช่
ครับที่แลนบริดจ์ นะครับไอ้บ่อนนี่ก็ไม่รู้กี่ล้านล้านนะ ไอ้คอนโดไอ้1,300,000ห้องเฉลี่ยประมาณ4 ล้านล้านกว่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดที่จะต้องเอาให้ได้ คือดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
อืม